ระยองครับไประยองเที่ยวนี้ระยอง พัทยาระยองผมพัทยาระยองกับนครชัยแอร์ครับผมรอบเช้า9 โมงเนาะ รอบเช้า9 โมงพัทยาระยองครับผมสุรินทร์พัทยาระยองครับผมเช้านี้ ไปเที่ยวทะเลครับผมพัทยาระยองกับช่องหมายซื้อสุรินทร์ไทยแลนด์ครับผมเช้านี้ มาดูบรรยากาศครับผมบรรยากาศ เช้านี้ไปชลบุรีพัทยาระยองครับผมกับนครชัยแอร์ไปเที่ยวพัทยาไปเที่ยวเกาะล้าน กับนครชัยแอร์ผมไปพัทยาระยองผมชลบุรีพัทยาระยองจากสุรินทร์ครับผมหนูเที่ยวนี้กี่โมง
9:10
9:10 น.พัทยาระยองครับผม 9:10 น.ใครจะไปเที่ยวทะเลกับนครชัยแอร์ผมเช้านี้ 9:10 น.เนาะ 9:10 น.กับช่องหมายซื้อสุรินทร์ครับผม รอบ 9:10 น.ครับกับช่องหมายซื้อสุรินทร์ไทยแลนด์ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมช่องหมายซื้อสุรินทร์ไทยแลนด์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม รายการด้วยนะครับผมก็จะมาอัปเดตในสถานการณ์ในบขส.สุรินทร์ในรถไฟครับผมครับประมาณนี้ผม มาดูบรรยากาศครับเช้านี้ครับผมเริ่มคึกคักแล้วครับวันนี้วันหนังเนาะมื้อนี้เริ่มมือเริ่มเว้นวันนี้26พฤษภาคมพ.ศ. 2565พ.ศ. 2565เนาะ นครชัยเช้านี้ไปชลบุรีพัทยาระยอง 9:10 ครับผม 9:10 9:10 เนาะ ขยันเหมือนเดิมพนักงานก็ขยันเหมือนเดิม พัทยาระยองเช้านี้ครับผม นครชัยแอร์เช้านี้ ผู้โดยสารขึ้นรถพร้อมแล้วครับผม ไปแล้ว 9:10 9:10 ไปเที่ยวกี่โมงพี่ ไปไหนพัทยา อ๋อระยองวันนี้เต็มก่อนนะอ๋อเที่ยวหลัง มีหลายเที่ยวครับรถน่าจะเต็มจองล่วงหน้าเด้อนครชัยพนักงานบอกว่างั้นต้องจองล่วงหน้าครับผม นครชัย ขวัญใจมหาชนเหมือนเดิม เนาะคุณยายเนาะ คุณยายไม่ไปพัทยาระยองบอก <laughs> เดี๋ยวคุณยายอีก ขอบคุณนะครับที่รับชมช่องหมายซื้อสุรินทร์ไทยแลนด์ครับผมวันนี้พามาดู นครชัยไปพัทยาชลบุรีระยองมาเที่ยวพัทยาชลบุรีระยองเนาะเช้านี้ ช่องหมายซื้อสุรินทร์ไทยแลนด์ไปแล้วครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับไปแล้วรถจะไปแล้ว ส่งกำลังใจนครชัยครับผม เต็มเหมือนเดิมครับผมเต็ม พี่เขารอเที่ยวหลัง เที่ยวนี้เต็มแล้วเขาบอกเต็มแล้วไปแล้ว ระยองพัทยาสุรินทร์ด้วยนะครับอุบล มารับที่สุรินทร์9:10ครับผมออกจากอุบลก็ออกมาแต่เช้าผมมาถึงสุรินทร์ก็9:10ไปแล้ว